สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง น็อต อเมซอน นะครับ คลิปนี้ผมพามาเบิ่งตู้โบวีนะครับ โบวี 21 นิ้วนะครับ เป็นตู้เบส 21 นิ้วทำจากไม้อัดตราภูเขานะครับ ตราภูเขา ไม้อัดแท้ 20 มิลเกรด A ครับ ขอบเหล็กรอบใบนะครับ ทำสีระเบิด 3 รอบตะแกรงเหล็กนะครับ ตัวนี้กำลังพ่นสีครับผม ทั้งหมด 24 ใบนะครับ ของทีมงานนิมิตซาวด์จากกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับ ป้องกันน้ำเข้าลำโพงนะครับ ผมพาไปเบิ่งตู้ที่เฮ็ดแล้วนะครับ ตู้เฮ็ดแล้วสิใส่ตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ครับ พ่อมิตรเราสั่งให้ใส่ตะแกรงปั๊มนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากตู้เสร็จแล้วครับผม ทีมงานก็มารับตู้ครับ นิมิตซาวด์กาฬสินธุ์ครับ มา 6 ล้อใหญ่เลยนะครับ แดดดีพี่น้อง ช่วงนี้ฝนยังบ่ทันตกครับ แต่ข่าวว่าอาทิตย์หน้าฝนสิตกพะนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นไม้สำหรับเฮาเฮ็ดงานมื้อนี้นะครับ เป็นมื้อนี้เฮาเฮ็ด BV นะครับ BV 18 นิ้วนะครับ กำลังขันตะแกรงครับ ประกอบกับเพื่อที่จะส่งมอบงานนะครับ ตัวตะแกรงเราเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ สั่งปั๊มมาจากโรงงานช่างเคี่ยงนะครับ โคราชครับ ตะแกรงหนาครับ อบสีมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับ แล้วก็ติดโลโก้น็อตซาวด์นะครับ หลังจากติดตะแกรงแล้วก็สิเป็นแบบนี้แหละครับผม ภาพนิ่งครับ นี่ติดโลโก้ด้านหลังเรียบร้อยนะครับ สีเขียวครับ น็อตซาวด์นะครับ ของแท้ป้ายเขียวครับ พร้อมส่งมอบขึ้นรถนะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องน็อตอเมซอนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรมาให้ชม เดี๋ยวผมลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น BV นะครับ BV ที่ พ่นสีแล้วเรียบร้อยนะครับ รอแห้งครับกำลังอาบแดดอยู่ ตัวนี้ก็ใบละ 2,500 บาทนะครับ EV 18 ส่วนโบวี 21 นิ้วก็ใบละ 2,800 บาทนะครับ 21 กับ 18 อีกคนละราคาเด้อ